เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าวว้าวว้าว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการเปิดหน้าเห็ดนางฟ้านะคะ หลังจากที่เรา บ่มครบ 30 วันแล้วนะคะ จนเชื้อ เดินเต็มก้อนแล้วนะคะ เราก็นำมาแขวนนะคะ แล้วอุปกรณ์ในการ เปิดหน้าเห็ดนางฟ้านะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ 70% นะคะ แล้วก็ช้อนกลางค่ะ และ จะเป็นกะละมังหรือว่า จานเล็กๆนะคะ ก็ได้นะคะ เอาไว้ใส่ ข้าวฟ่างค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็ทำความสะอาดนะคะ ช้อนที่เราจะมาแคะข้าวฟ่างนะคะ ทำความสะอาดมือเราด้วยค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะเปิดฝาจุกประหยัดสำลีออกก่อนนะคะ เราก็จะเห็นมี เชื้อเมล็ดข้าวฟ่างและสำลีอยู่ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นวิธีการ แคะ ข้าวฟ่างนะคะ และสำลี ออกให้หมดตรงหน้าก้อนนะคะ การแคะก็ ไม่ควรที่จะแคะเข้าไปลึกนะคะ ให้แคะเฉพาะเมล็ดข้าวฟ่างออกนะคะ และ จุกประหยัดสำลีค่ะ ถ้าเราแคะมากเกินไปนะคะ เชื้อที่จะมาเป็นหน้าแรกของเรานะคะ เราก็จะเสียหน้าแรกไปค่ะ และต่อไปนะคะหลังจากที่เราแคะข้าวฟ่างจนหมดทุกก้อนแล้วนะคะ เราก็ทำการรดน้ำค่ะ
ว้าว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 เห็ด ว้าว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 เห็ด ว้าวว้าว